กลับมากันต่อในเกมเศรษฐีครับ ตอนนี้เราอยู่กับคุณทิมนะครับผมธนกฤษกับคำถามข้อนี้นะผมสัญลักษณ์โอเมก้าใช้แทนหน่วยของค่าใด คุณไอซ์ธนกิจตอบมาแล้วนะครับว่า ความต้านทานไฟฟ้า ล็อกคำตอบไปแล้วด้วย และ ผมขอคำตอบจาก คอมพิวเตอร์ครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ข้อมูลนะฮะหน่วยสัญลักษณ์โอเมก้าหรือว่าค่าโอห์มครับผมเป็นความต้านทาน ที่ก่อให้เกิดความต่างศักย์1โวลต์ครับ เมื่อกระแส1แอมแปร์ไหลผ่านครับ ตอนนี้คุณได้ไปแล้ว 3,000 บาทคุณเหลือ2ตัวช่วยนะครับ ข้อถัดไปมูลค่า 5,000 บาทกับคำถามข้อที่ 4 อย่าลืมเปิดไมค์นะครับ ถามว่า อวัยวะใด ที่ไม่มีหน้าที่ในการย่อยอาหาร ข้อ A กระเพาะ ข้อ B ลำไส้ใหญ่ ข้อ C ลำไส้เล็ก ข้อ D ตับ
ย่อยอาหารเหรอ กระเพาะอาหารกับลำไส้เล็กใช่แน่นอนครับผม แต่ลำไส้ใหญ่กับตับลำไส้ใหญ่มันจะดูดอาหารให้เป็นกาก แล้วมันจะแปลงเป็นของเสียก็คืออุจจาระ ผมเลยไม่แน่ใจว่านี่มันจะเป็นระบบย่อยอาหารด้วยหรือเปล่า ตับเหรอ ตับมันผลิตน้ำดีนะน่าจะช่วยในการย่อยอาหารด้วย ถูกผิดช่างมันครับขอตอบครับยังไงก็ไปเล่นเพื่อ มาสร้างสีสันในรายการอยู่แล้วขอตอบ ครับผม
ตอบว่า
ลำไส้ใหญ่ครับข้อ B เป็นคำตอบสุดท้ายครับผมเราก็จำไม่ได้ด้วยว่า มันก็นานมาแล้วเราก็ไปศึกษาเรื่องอื่น
ตอบมาแล้วครับผมเรียบร้อยนะฮะ ข้อ B ลำไส้ใหญ่ครับ และ ข้อ B ลำไส้ใหญ่นั้นเป็นคำตอบที่ ถูก ต้องครับ ตอนนี้คุณรับไปแล้ว 5,000 บาทนะครับผมข้อต่อไปเป็นคำถามขั้นการันตี 10,000 บาทนะครับ เป็นคำถามขั้นการันตีมูลค่า 10,000 บาทนะครับ และนี่คือคำถามข้อที่ 5 ธาตุใดไม่ใช่โลหะ ข้อ A โพแทสเซียม ข้อ B แมกนีเซียม ข้อ C อลูมิเนียม ข้อ D กำมะถัน
โอ้โหมึงเล่นกับกูงี้เลยเหรอแมกนีเซียมนี่ใช่แน่นอนอลูมิเนียมนี่ก็ใช่โพแทสเซียมกับกำมะถันเหรอโพแทสเซียมกำมะถันซัลเฟอร์โอ้แล้วตัวช่วยอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้คุณเหลือ2ตัวช่วยครับ
คือ
เหลือ เปลี่ยนคำถามกับถามคนในมีตครับ
แมกนีเซียมนี่ใช่แน่ น่าจะอลูมิเนียมนี่ก็ใช่ โพแทสหรือกำมะถันเนี่ยแหละ ถ้าผมตอบเลยนะผมนี่ผมตอบไปนะถ้าผมตอบไปนะถ้าผมตอบไปนะยังไม่ตอบนะ จะตอบว่ากำมะถัน
อือฮึ
จะตอบว่ากำมะถันนะแต่ว่ามันก็ไม่ชัวร์50-50ตอนเนี้ย ไม่ใช่โลหะใช้ตัวช่วยไม่ไหว
ขอใช้ตัวช่วยนะครับผมคุณเหลือ2ตัวช่วยครับเหลือเปลี่ยนคำถามกับ ถามคนในมีตครับ
โอ้โหเจอคำถามให้แยกแยะความแตกต่างนี่โอ้โหรัวๆเลยว่ะอ่ะ อ่า ผมขอ เป็นถามทุกคนก่อนแล้วกันถามคนในมิตรก่อน
ถามคนในมีตครับคุณจะถามใครครับ
อืม เดี๋ยวนะคนที่พอจะช่วยผมได้ พี่นัทช่วยผมหน่อยเลยพี่นัท พี่นัทช่วยผมหน่อย
ฮะไม่ฮะ
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อยได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ผมอยากฟังแต่อยากฟังความเห็นพี่
เออ เออ
คุณนัทครับ
เออ
กับคำถามนี้นะฮะคำถาม เกี่ยวกับเรื่องธาตุในทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับผมช่วยคุณทีมหน่อยนะครับผมคุณมีเวลา30วิที่จะพูดคุยกันและถามกันนะครับผม และเวลาของคุณ30วิจะเริ่มต้น เดี๋ยวนี้ครับ
ทีมเดี๋ยวกันนะ
อืม ผมว่าแม็ก
คือพี่
ผมว่าบีกับซีผมว่าบีกับซีมันใช่โลหะแต่เอกับซี
บีกับซีอะใช่โลหะแต่พี่อะคิดว่า ถ้าเป็นไปได้อาจจะเป็นกำมะถันไม่ใช่โลหะ
อืม
ที่พี่เท่าที่พี่คิดนะใน mindset ของพี่อะ
อืม
พี่เพราะว่าโพแทสเซียมมันน่าจะ มันทำเป็นอะไรนะพี่จำไม่ได้แล้ววะ
โพแทสเซียมมันเป็นธาตุเดี๋ยวนะมันเป็นธาตุที่เห็นได้พบได้ในปุ๋ยมานะเอ๊ะแต่ว่าเวลาจะหมดแล้วเดี๋ยวแล้ว
เอาไปในปุ๋ย
หมดเวลาครับ ขอบคุณคุณนัทมากครับ ช่วยอะไรได้เยอะไหมครับ
โอเค อย่างน้อยพี่นัทก็จะแทงข้อเดียวกับผมอะนะคือกำมะถัน ผมชัวร์แมกนีเซียมกับอลูมิเนียมเนี่ยเป็นโลหะแน่นอนแมกนีเซียมเนี่ยจะใช้ในการถ่ายรูปเป็นผงเหล็กอลูมิเนียมนี่ก็แน่นอนนะผม ก็เอาไปใช้ผลิตสแตนเลส โพแทสเซียมเนี่ยมันเป็นธาตุที่มีอยู่ในกล้วยเนี่ยเยอะมากๆกำมะถันเนี่ยจะใช้ผลิตเนี่ย ตัว ผงดินปืนเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเยอะ เป็นส่วนประกอบในการผลิตดินปืน เพราะฉะนั้น ผมคิดว่ากำมะถันไม่น่าจะมีส่วนประกอบของโลหะไม่น่าใช่ธาตุโลหะนะ ตอบครับตอบมาเลย
ตอบว่า
ข้อดีกำมะถันครับผมคำตอบสุดท้ายถูกผิดช่างมันผมบอกแล้วว่าผมมาสร้างสีสันในรายการมาดูมาเล่นรายการนี้ เพื่อเอาความรู้
ตอบมาแล้วว่ากำมะถันครับข้อดีครับ และข้อดีกำมะถันเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เจ๋งมาก
กำมะถันมันไม่ใช่โลหะที่เหลือเมนทอลใช้ได้
ครับ ข้อมูลนะผมโพแทสเซียมแมกนีเซียมอลูมิเนียมนะครับผมล้วนแต่เป็นธาตุที่อยู่ในกลุ่มโลหะนะผมตามตารางธาตุจะอยู่ในหมู่ 1A 2A 3A ส่วนกำมะถันนั้นจะเป็นธาตุที่อยู่ในกลุ่มอะโลหะครับผมอยู่ในหมู่ 6A ครับ
โอเคครับ
ตอนนี้คุณรับเงินรางวัลขั้นการันตีไปแล้วครับผม 10,000 บาทครับ
โอ้อย่างน้อยก็กลับบ้านอย่างน้อยกลับบ้านก็มีตังค์แล้วเว้ย
คำถามข้อต่อไปมูลค่า 15,000 บาทกับคำถามข้อที่ 6 ครับ คำถาม ถามว่า อัปสรสีหะ ในป่าหิมพานต์เป็นสัตว์ครึ่งคนครึ่งอะไร ข้อ A กวาง ข้อ B ช้าง ข้อ C นก ข้อ D สิงโต
อับสรสีหะ ไม่เคยได้ยินฮะ เพราะฉะนั้นไม่ลังเลใช้ตัวช่วยเลยฮะ
คุณเหลือครับตัวช่วยเดียวนะครับ
ครับเปลี่ยนคำถามครับขอใช้ตัวช่วยเปลี่ยนคำถามครับผม
คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ครับ คำตอบที่ถูกต้องคือ กวางครับ
โอเคครับโอเค
ทีมงานครับผมขอทำการเปลี่ยนคำถามให้เดี๋ยวนี้ครับ ขณะที่เปลี่ยนนะครับถามว่า ประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ จัดขึ้นที่จังหวัดใด ข้อ A สมุทรปราการ ข้อ B สุโขทัย ข้อ C ตาก ข้อ D จันทบุรี
เผาเทียนเล่นไฟเหรอ เผาเทียนเล่นไฟน่าจะเป็นลอยกระทงประทีปแสงนะถ้าจำไม่ผิด น่าจะจัดที่ตาก ถ้าหากไม่ผิดพลาดอะไรนะ ตอบครับ ยังไง
ตอบครับตอบว่า
ยังไม่ได้ว่าข้อการันตีขอตอบตากเป็นคำตอบสุดท้ายครับผม
ข้อ C ตากเป็นคำตอบสุดท้ายครับ และข้อ C ตากเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
อืม
โอ
มึงจะซื้อเหรอ
้
สุโขทัยใช่ไหม
มึงจะซื้อเหรอ
เผาเทียนเล่นไฟอยู่จังหวัดสุโขทัยครับ
นั่นไง
นี่ไงเล่า
นั่นไงว่าแล้วเชียว
รับเงินรางวัลกลับบ้านไป 10,000 บาทครับ
ตรงครับผม
พี่ทีม
ปีหน้ามึงซื้อมามันก็มีแต่ของ
พี่ทีมถ้าเอาตัวช่วยขวามือเนี่ยถามผมได้เลยนะ
ตรงนั้นได้เลย
ผมรู้
อืม
ปีต้าพอต้า
เสียดายอ่ะป่าหรอกทุกข้อเนี่ยมันจะเหลือสองคำตอบอะในใจทุกครั้งเลย
PS4
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเชิญครับเชิญครับ
อะไรครับผม
เอาแล้วผม ผ่านไปแล้วสองท่านท่านหนึ่ง ผิดหวังไปนะผมที่ไม่ได้เงินรางวัลไป แต่อีกท่านหนึ่งก็ได้รับเงินรางวัลของเราไป 10,000 บาทครับและรายการของเราก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ครับผมพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมกับรายการเกมเศรษฐีนะฮะมาได้เดือนละครั้งนะครับผมทาง GSH+ Channel Studio 2นะครับผมแล้วก็ ย้อนหลังทาง Fourtytv นะครับผมในครั้งหน้า ดูซิว่าใครจะเป็นผู้พิชิต2ล้านบาทของเราไปได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอทำการลาไปก่อนสวัสดีครับ